รถไฟวิ่งไปแล้ว แหมพอมีแดดก็ขี่ฮาร์เลย์กันเลยนะ เพื่อนๆดูแฟนแวะมาจอดเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะมีศูนย์ขายรถมือหนึ่งแล้วก็ มือสองนะคะ ดูรถ MG คันนี้มือสองนะคะ แค่ 16,990 ยูโรเองนะคะ electric เนาะ มันใช้รถไฟฟ้า มันคนเยอรมันเขาไม่ค่อยนิยมซื้อกันนะคะ เนี่ย ก็จะขับในรอบเมืองมันก็ได้อยู่นะ ส่วนคนส่วนใหญ่เขาจะ อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมอพาร์ตเมนต์มันจะไม่มีที่ชาร์จ มันต้องมาอาศัยชาร์จตรงปั๊มอะไรเงี้ย หรือว่าตรงซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะมีที่ชาร์จ แต่มันใช้เวลาในการชาร์จชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่นี่เขาจะไม่นิยมซื้อรถไฟฟ้าใช้กัน มีส่วนน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้น้ำมัน เพราะมันสะดวกรวดเร็ว แล้วเวลาไปต่างประเทศอย่างเช่นไปสวิสหรือว่าไปออสเตรียอะไรเงี้ยขับรถไปใช่ไหม มันก็แค่เติมน้ำมันแล้วก็ไปเลย ถ้าเกิด รถไฟฟ้ามันก็ไปได้นะ มันก็ 500-700 กิโล ไปถึงออสเตรียหรือว่าสวิส แต่ว่ามันต้องหาที่ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขับได้เฉพาะในเมือง วันนี้เราจะมาเดินที่สวน ริงเง่นกันนะคะ ว่าดอกไม้มีดอกอะไรบ้างนะคะ ให้เดานะน่าจะมีดอกทิวลิปเนาะ อากาศดีนะ วันนี้อยู่ที่ 20 องศานะคะ ก็จะมาเดินสวนแล้วก็จะแวะซูเปอร์มาร์ทที่นี่ด้วยนะคะ เส้นนู้นนะไปไม่ได้อะ ไปดู ตอนนี้ขึ้นสะพาน คนน่าจะเยอะวันนี้ คนน่าจะเยอะ ช่วงนี้เป็นช่วง เริ่มต้นงบประมาณของปี 2025 เขาก็จะสร้างถนนกันนะคะ ทุกที่เลยนะ ทุกเมืองจะปิดถนน รถมันก็เลยติด ก็จะสร้างถนนปรับปรุงถนนอะไรอย่างเงี้ย อันไหนสึกหรอหรือว่าชำรุดเขาก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ บางทีก็จะรื้อออกทั้งแผ่นเลย เป็นทุกเมืองเลยนะ ไม่ได้มานานเนาะ ตั้งแต่หน้า summer หน้า winter เนาะตั้งแต่หน้าหนาวอะ่ะ Auto สมา
Alles voll.
Vielleicht geht's weiter oder guck hier wäre besser. ตอนนี้เราก็มาถึงบริงเกนนะคะ แต่ว่าจอดรถอยู่ด้านนอกเนาะ ก็ได้ใช้วิธีเดิน เพราะมันไม่มีที่จอดรถแบบนี้มีแดด คนเข้ามาเที่ยวกันเยอะ เออ ดอกอะไร ดอกฟีเดอร์เฮ้ย ดอกฟีเดอร์ เออ ฟีเดอร์นะ มันกำลังแตกดอกสีชมพูนะเนี่ย สีชมพูหรือสีขาว เน่ มันดอกฟีเดอร์เลย อันนี้คือ กอยเลเกนนะคะ รู้ชื่อแล้ว โอเค แล้วเราเดินลอดใต้สะพานกันนะ พาทัวร์แล้ววันนี้ จะมีดอกไม้ให้เราได้ชมกันไหม ดูน้ำใสใส เพื่อนๆดู คุณน้ำใสมาก เมื่อกี้ที่เราขับรถข้ามสะพานข้างบนมานะคะ โอ้ ดูน้ำมันลงอ่ะ เพื่อนๆดู เห็นโขดหินเลย ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นทางคนเดินกับ ทางจักรยาน ลมแรงอะลมแรง วิวตรงนี้สวยอะ อ๋อ ดูสิ สวยนะ อ๋อ มีต้นดอกทิวลิปเนาะ อันนี้สาก็ไม่รู้นะว่าต้นไหน นี่ อ๋อ ตรงนี้สวยมากเลย นี่พอเดินขึ้นมาข้างบนแล้วสวยมากเลย ไหน location แล้วก็จะมีดอกไม้นานาชนิดนะคะ อันนี้สาก็ไม่ทราบว่าชื่อดอกอะไร แต่ว่าสวยจริงๆ โอ้ดอกนี้สวยมากเลย ไหม ดอกสีขาวหรือดอกอะไรแต่ว่าสวย อุ้ยดอกฟันสิงโตก็เยอะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เดินไม่รอเลย สาจะมาเดินที่สวนนี้แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไม่เดินเพราะว่าสวนนี้จะเป็นสวนที่ใหญ่นะ เมืองมิงเงินมันก็เป็นเมืองใหญ่เนาะ คนก็จะอยู่กันเยอะ ก็จะมาเดินสวนกันเยอะอะ วุ่นวายมาก <laughs> แต่ก็เดินไม่นานค่ะ เพราะตอนนี้มันก็น่าจะเป็นเกือบ4 โมงเย็นแล้วนะคะ ทุ่มหนึ่งอะตะวันยังไม่ตกดินนะตอนนี้ แต่ว่าอาทิตย์หน้าเห็นก็ติดป้ายไว้ เขาจะมีรถฟู้ดทรัคนะคะ พอมีแดดเขาก็จะเริ่มมีกิจกรรมเยอะมากขึ้น นี่สาจะมาเดินสวนนี้ว่าจะมีดอกไม้อะไรบ้างนะ สวยมากเลย ปลูกสลับกันนะ อุ้ยอันนี้เป็นสีแดงค่ะเพื่อนๆ โอ้ปลูกสลับกันสวยมากนะ หอมมากเลย ผึ้งเต็มเลยอ่ะ โอ้โหตรงนี้ มันยังไม่โตเต็มที่นะคะมันจะสวยมากเลย ดอกนี้มันเหี่ยวหมดแล้วอ่ะ ดารารัตน์นะคะเพื่อนๆแต่อันนี้มันจะเป็นสีขาวล้วนสวยมากๆเลย บรรยากาศนะ ส่วนนี้คนเยอะเยอะจริงๆนะ ถ่ายแพนกล้องไปมันก็ต้องหลบคนนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอุ๊ยปีนี้ก็ปลูกดอกสีขาวสวยมากๆ ตรงนี้ สวนนี้ดูสิมันกว้างขนาดถึงว่ามีคนมาเดินกันเยอะ สวน ใบไม้มันเริ่มแตก มันก็จะเขียวสวยมากเลย เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย มันสวยมากเลย เนี่ย แต่หน้าพ่อเขาจะไปไซ เรามาข้ามรางรถไฟกันนะคะ รถไฟวิ่งไปแล้ว โอ้สวยมาก ขอถ่ายหน่อยนะ ดอกไม้ข้างทาง ฮัลโหล ซูนะฮาว ทิวลิป ต้นดอกทิวลิปตรงนี้มันไม่ค่อยสวย